สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Hashtag Tag Tag Ep ที่ หกร้อยแปดสิบเจ็ด ค่ะ กลายเป็นเรื่องใหญ่ตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมานะคะสำหรับเรื่องราวของรถหรู BMW ที่ขับรถปาดหน้ารถกระบะไปมา จนทำให้รถกระบะเสียหลักพุ่งชน barrier ส่งผลให้คุณลุงที่ขับรถมาเนี่ยบาดเจ็บสาหัสต้องเข้า icu ค่ะ ที่พีคก็คือคนขับรถ BMW เนี่ยเป็นลูกของนักการเมืองท้องถิ่นคนดัง และตอนนี้กำลังลงสมัครลงเล่นการเมืองด้วย งานก็เข้าหลายดอกค่ะ ทั้งการขับรถหวาดเสียวทำให้เกิดอุบัติเหตุ ความเหมาะสมของการเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้ง และที่สำคัญความพ่อใหญ่จะทำให้เกิดความไม่ยุติธรรมในการดำเนินคดีนี้หรือเปล่า เราก็ไปฟังทั้งหมดใน แฮชแท็ก ลูกพีชค่ะ จุดเริ่มต้นเรื่องราวเริ่มในวันที่ สิบหก เมษายนค่ะ คุณลุงอายุ หกสิบห้า ปีกับคุณป้าอายุ หกสิบสี่ ปีกำลังจะขับรถกลับลำปางหลังจากลงมาเลี้ยงหลานช่วงสงกรานต์ ปกติเนี่ยไม่ได้ใช้เส้นทางนี้ก็เลยไม่มีความชำนาญในเส้นทางนี้ แต่คุณลุงกับคุณป้าก็ไม่ได้ขับเร็วนะ จุดเกิดเหตุคือช่วงออกจากด่านเก็บเงินเข้าทางด่วนค่ะ มันเป็นทางเบี่ยงร่วมระหว่างเลนสามกับเลนสี่ คุณลุงขับมาเลนสามแต่ไม่ได้เบี่ยงออกไปตามเส้นทางเลน จากนั้นก็มี บี เอ็ม คันหนึ่งขับมาเลนสี่ค่ะ ขับตามเลนที่เบี่ยงเข้าไปในเลนสาม แต่ว่าไม่ได้ชะลอตรงช่วงคอขวดทำให้รถ บี เอ็ม เนี่ยถูกรถของคุณลุงเบียดแล้วก็กระแทกกับ barrier ด้านข้างนะคะ จากนั้น บี เอ็ม คันดังกล่าวก็ขับประกบรถคุณลุงค่ะ แล้วก็มีการเปิดกระจกชี้หน้าบอกให้คุณลุงจอดรถ ส่วนด้านรถของคุณลุงเนี่ยก็มีการเปิดกระจกยกมือไหว้แล้วก็บอกว่าไม่รู้ว่าทำอะไรผิดขอโทษด้วยจริงๆ แต่คนขับ บี เอ็ม ก็ยังชี้หน้าแล้วก็บอกให้จอดรถไม่หยุดค่ะ แล้วก็มีการปาดหน้าคุณลุงไปมา คุณลุงไปเลนซ้ายก็ปาดไปเลนซ้าย คุณลุงไปเลนขวาก็ปาดไปเลนขวา จนสุดท้ายรถ บี เอ็ม พุ่งเข้ากระแทกกับรถกระบะทำให้รถของคุณลุงเนี่ยไปกระแทกกับ barrier แล้วก็จอดนิ่งสนิทในที่สุดนะ จากนั้นรถ บี เอ็ม ก็ถอยกลับมาค่ะ คนขับลงจากรถแล้วก็ยืนชี้หน้าด่าพร้อมโวยวายว่าลุงเขาชนผม ลุงเขาชนผม ในขณะที่คุณลุงร้องว่าเจ็บหน้าอก เจ็บหน้าอก คนขับก็ยังไม่หยุดนะคะ หลังจากนั้นก็มีพลเมืองดีถามว่าขับรถชนคุณลุงทำไม คนขับบอกว่าลุงเขาชนผมแล้วไม่ยอมจอด พร้อมบอกด้วยว่าพ่อของตนเนี่ยเป็นนายกแล้วก็รู้จักอาต่ายที่เป็นผบ.ตำรวจค่ะ จากเหตุการณ์นี้ทำให้คุณลุงซี่โครงหักหกซี่ด้านขวานะคะ ปอดด้านขวาช้ำ กระดูกอกหน้าแตก คุณป้าซี่โครงหักด้านขวา ไหปลาร้ามีรอยบาดหัวปูดโนทางด้านขวา ตัวคุณลุงตอนนี้จำเป็นต้องรักษาตัวอยู่ใน icu ค่ะ อันนี้คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นบนท้องถนนนะคะ ตัดภาพไปที่สถานีตำรวจค่ะ ตัวลูกสาวของคุณลุงเนี่ยก็มาที่สถานีตำรวจเพราะทางโรงพยาบาลบอกว่าให้มาแจ้งความเพื่อทำเรื่องเบิกพรบ แต่ปรากฏว่าพอลูกสาวมาถึงสถานีตำรวจก็เจอคนขับ บี เอ็ม ชี้หน้าตะโกนด่าว่าคุณพ่อคุณผิด คุณพ่อคุณขับรถชนผมแล้วก็พบว่าคู่กรณีเนี่ยมีการแจ้งความลงบันทึกกับตำรวจไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่ามันเป็นการแจ้งความที่เขียนเหมือนว่าคุณลุงอ่ะเป็นฝ่ายผิดเป็นฝ่ายขับรถไปชนเขา แต่คุณลูกสาวเนี่ยได้ดูคลิปเหตุการณ์เต็มจากพลเมืองดีมาก่อนแล้วก็จำได้ว่าฝ่าย บี เอ็ม ต่างหากที่เป็นคนขับรถมาชนรถของพ่อตัวเองจนไปกระแทกกับ barrier ต่อมาค่ะลูกสาวก็ทราบภายหลังอีกว่าคนขับรถ บี เอ็ม เนี่ยชื่อคุณพีทเป็นผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกเทศบาลและที่สำคัญยังเป็นลูกชายของอดีตนายกเทศมนตรีตำบลธัญบุรี คุณลูกสาวก็เลยเริ่มเกิดความกลัวว่าจะไม่ได้รับความยุติธรรมในคดีนี้ค่ะ ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการที่ทีมงานคุณกันจอมพลังเข้ามาดูแลนะ จากนั้นวันที่ สิบเจ็ด เมษายนค่ะ เพจเฮียขับรถได้นำคลิปวิดีโอจากกล้องหน้ารถมุมต่างๆ มาให้ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แน่นอนว่าคนก็ด่าคนขับ บี เอ็ม กันกระจายค่ะ และยิ่งได้รู้ในภายหลังว่าหลังจากคุณพีทลงจากรถเนี่ยก็เที่ยวประกาศว่าพ่อตัวเองเป็นนายกในสภาพโวยวายเสียงดัง และตัวเองก็เป็นผู้สมัครสทอีก ยิ่งทำให้คุณพีทเจอทัวร์ลงหนักเข้าไปใหญ่พร้อมกระแสวิพากษ์วิจารณ์ที่ว่านี่ขนาดยังไม่ได้ตำแหน่งยังใจร้อนโวยวายยังทำกับประชาชนขนาดนี้ แล้วถ้าได้ตำแหน่งเราจะทำกับประชาชนขนาดไหนอะแบบนี้จะไปมีปัญญาดูแลประชาชนได้ยังไง เรื่องนี้ก็กลายเป็นที่พูดถึงอย่างมากในโลกโซเชียลมีเดียเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะจากนั้นก็มีคนไปค้นประวัตินะคะ เขาก็สืบต่อมาได้ว่าตระกูลคุณพีทเนี่ยเป็นนักการเมืองทั้งบ้านเลย ตัวคุณพ่อคือนายกเบี้ยว อดีตนายกเทศมนตรีตำบลธัญบุรี คุณแม่เป็นอดีตรองนายกเทศมนตรีตำบลธัญบุรี พี่ชายเป็นสสพรรคเพื่อไทยปทุมธานี พี่สาวก็เป็นสอบจของปทุมธานี ส่วนตัวคุณพีทเนี่ยก็เป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกเทศบาลธัญบุรี ที่พีคที่สุดก็คือพี่ที่เป็นสสปทุมเนี่ยเคยมีคดีทำร้ายร่างกายคู่กรณีจนกะโหลกยุบมาแล้วนะคะ แต่ก็ยังได้เป็นสสเพื่อไทยต่อนะ จริงๆอ่ะคดีเนี้ยศาลตัดสินแล้วว่าทางพี่ชายคุณพีทต้องจ่ายเงินชดเชยเยียวยากับเหยื่อ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ไม่มีการจ่ายเงินชดเชยอะไรมาจนถึงปัจจุบันนะคะ นอกจากนี้ในงานบวชของคุณพีทก็ยังได้คุณทักษิณไปเป็นประธานพิธีอีกด้วย เรื่องพวกนี้ก็เลยทำให้สังคมจับตามองหนักไปอีกค่ะว่าเคสนี้คุณลุงคุณป้าจะได้รับความยุติธรรมหรือเปล่า หลังจากนั้นวันที่ สิบแปด เมษายนค่ะ มีภาพของนายกเบี้ยว คุณพ่อของคุณพีทนำกระเช้าไปมอบให้คุณป้าที่รักษาตัวอยู่ในห้องนะคะ แต่ภาพมันแปลกๆอยู่นิดหน่อยก็คือคุณป้าเนี่ยอยู่ในสภาพที่นอนอยู่บนเตียงแล้วนายกเบี้ยวเนี่ยก็จับมือของคุณป้าไปจับที่กระเช้า แล้วจากนั้นก็ยิ้มถ่ายรูปมองกล้องค่ะ จากภาพนี้หลายคนก็เลยรู้สึกว่าโหยมันคอนเทนต์มากเลยอะที่สำคัญก็คือคนที่ทำผิดคือลูกนะ แต่ทำไมต้องให้พ่อมาออกรับหน้าตลอดเลยอะดูลูกยังเป็นลูกแหง่ติดพ่ออยู่เลยนะ ต่อมาวันเดียวกันค่ะ นายกเบี้ยวก็มีการโฟนอินเข้าไปในรายการโหนกระแสนะคะ บอกว่าได้คุยกับน้องพีชแล้ว ลูกชายยังอยู่ในสภาวะตกใจยินดีชดใช้เพราะปกติผมก็ทำงานเพื่อประชาชนอยู่แล้ว ยินดีช่วยเหลือประชาชนอยู่แล้ว ใครเดือดร้อนเข้ามาผมก็ยินดีช่วย เห็นคลิปลูกชายตัวเองค่อนข้างตกใจเพราะน้องพีชไม่เคยมีพฤติกรรมแบบนี้ ระยะหลังตนกับลูกไม่ค่อยได้เจอกัน รู้สึกเสียใจที่ดูแลลูกได้ไม่ดีเท่าที่ควร ขอโทษลูกหลานคุณป้า ตอนนี้น้องพีชสำนึกแล้วอยากมาเยี่ยมคุณลุงคุณป้า แต่กลัวก็เลยไม่กล้ามาให้พ่อมาแทน แต่ลูกสาวของคุณพีชค่ะบอกว่าคุณพีชเนี่ยไม่เคยติดต่อมาหาลูกสาวเลยนะ มีแต่ลูกสาวโทรหาคุณพีช คุณพีชบอกว่าจะติดต่อกลับ แต่ก็ไม่ติดต่อกลับ ตอนนี้คุณพีชกำลังจะไปออกรายการทางช่องแปด แต่ก่อนที่จะไปออกรายการอ่ะควรติดต่อหาญาติพี่น้องของผู้ได้รับบาดเจ็บก่อนหรือเปล่า เรื่องนี้นายกเบี้ยวก็บอกว่าหลังเกิดเหตุไม่มีใครติดต่อคุณพีชได้ เพิ่งจะติดต่อได้เมื่อคืน น้องพีชตกใจมากไม่เคยเจออะไรแบบนี้ทำอะไรไม่ถูก คดีจะผิดจะถูกก็ยินดีจะรับ จะดูแลคุณลุงคุณป้า วันนี้น้องพีชอยากไปกราบคุณลุงคุณป้าแต่ยังไม่กล้าเพราะกลัวญาติๆจะโกรธลูกสาวอธิบายต่อว่าแต่ว่าหลังเกิดเรื่องเนี่ยคุณพีชไม่ได้โทรหาลูกสาวก็จริงแต่โทรหาพลเมืองดีคนอื่นนะนายกเบี้ยวบอกว่าน้องพีชยังเป็นวัยรุ่นยังทำอะไรไม่ถูกหลังเกิดเหตุการณ์ลูกชายตนไปที่โรงพักจากนั้นก็ประกันมาเคลมก็เลยเข้าใจว่าไม่มีอะไรแล้วแต่หลังจากนั้นข่าวก็ปรากฏในสื่อทุกช่องลูกชายของตนมีความกลัวก็เลยปิดมือถือตนเพิ่งจะตามตัวเจอเมื่อคืนตอนนี้สภาพจิตใจของน้องยังไม่ค่อยดีเราก็ต้องค่อยๆพูดแต่ไม่มีเจตนาจะหลบหนีคุณกันจอมพลังก็ถามว่าตอนนี้คุณพีชลงสมัครรับเลือกตั้งยกมือไหว้ประชาชนแต่ทำไมวันนี้พอเกิดเหตุไม่เห็นยกมือไหว้ผู้บาดเจ็บเลยคุณพ่อบอกว่าวันนี้คุณพีชยังไม่ได้เป็นนักการเมืองคุณกันก็เลยถามว่าแล้วถ้าเป็นนักการเมืองจะไม่หายแบบนี้หรอนายกเบี้ยวบอกว่าถ้าเขาเป็นนักการเมืองแล้วเขาก็ต้องดูแลทุกสุขของประชาชนตามด้วยการให้ไปถามประชาชนว่าผมนายกเบี้ยวดูแลทุกสุขของประชาชนดีไหมตนยินดีที่จะดูแลทุนลุงคุณป้าทุกอย่างแล้วมันเกี่ยวอะไรกับการที่ให้ไปถามประชาชนว่านายกเบี้ยวดูแลประชาชนดีไหมอะต่อมาเป็นประเด็นของเรื่องคลิปเสียงนะคะคือมันมีคลิปเสียงที่คุณพีทอะโทรไปต่อว่าพยานในเชิงว่าลงคลิปทำไมบ้านอยู่ที่ไหนเขาเนี่ยคุยกับลูกสาวคุณลุงคุณป้าเรียบร้อยแล้วเรื่องนี้ลูกสาวคุณลุงก็รู้ว่าผิดพยานอ่ะจะลงคลิปทำไมขอให้ลบคลิปได้ไหมขอบคุณมากเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูนะว่าลบจริงหรือเปล่าซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยคุณพีทยังไม่ได้คุยกับครอบครัวของคุณลุงคุณป้าเลยนะอีกเรื่องก็คือพยานคนนี้ไม่ได้ให้เบอร์ใครเลยนอกจากตำรวจนะคะเขาก็เลยสงสัยว่าแล้วคุณพีทโทรหาพยานได้ยังไงอะในเมื่อเขาไม่ได้ให้เบอร์ใครเลยนอกจากตำรวจแปลว่าเรื่องนี้ตำรวจเป็นคนให้เบอร์พยานมาให้คุณพีทมาโทรข่มขู่หรือเปล่าด้านนายกเบี้ยวบอกว่าเพิ่งได้ยินเรื่องที่คุณพีทโทรไปข่มขู่พยานเป็นครั้งแรกลูกอาจจะทำไปเพราะรู้เท่าไม่ถึงการอีกเรื่องก็คือจริงๆวันนี้ญาติห้ามเยี่ยมนะคะเขาก็เลยถามกันว่าแล้วนายกเบี้ยวใช้สิทธิ์อะไรในการเข้าไปเยี่ยมคุณป้าล่ะนายกเบี้ยวก็ไม่ได้ตอบคำถามตรงๆค่ะเขาก็ตอบแค่ว่าเจอรปภเจอหมอเจอพยาบาลมาเยี่ยมพร้อมกับลูกน้องที่เป็นสมาชิกเทศบาลจากนั้นก็ถามพยาบาลที่อยู่หน้าประตูว่าเข้าห้องได้ไหมจากนั้นพยาบาลก็เปิดประตูเข้าไปไม่ได้เปิดเข้าไปเองแต่ถ้าฟังจากในมุมคุณป้าเนี่ยมุมคุณป้าบอกว่าตอนนายกเบี้ยวเข้ามาก็คือจู่โจมเข้ามาเองเลยพยาบาลเดินมาบอกว่านายกอยู่ที่หน้าประตูให้เข้ามาไหมตนก็บอกว่าไม่ให้เข้าได้ไหมพยาบาลก็พยายามห้ามแต่ว่านายกเนี่ยก็เข้ามาอยู่ดีนะต่อไปเป็นการสัมภาษณ์คุณป้านะคะว่าในช่วงเกิดเหตุเกิดอะไรขึ้นบ้างคุณป้าเล่าให้ฟังว่าตอนเกิดเหตุคุณพีทเนี่ยขับรถปาดไปมาแล้วก็เปิดกระจกลงชี้หน้าคุณป้าก็เปิดกระจกยกมือไหว้ขอโทษบอกว่าป้าไม่รู้ว่าป้าทำผิดอะไรคุณพีทบอกว่ารถคุณอะขับเบียดรถผมทำให้รถผมไปชน barrier ด้านข้างรถผมเสียหายรถผมแพงนะคุณมีปัญญาใช้หรือเปล่าคุณต้องจอดรถจอดจอดจอดป้าก็ยกมือขอโทษร้องไห้ถามลุงว่าจะจอดไหมลุงบอกว่าเป็นทางด่วนจะจอดได้ยังไงแล้วเราไม่ผิดแล้วเดี๋ยวเขามีอาวุธจะทำยังไง สุดท้ายก็เกิดเหตุดังกล่าวขึ้นนะคะสุดท้ายเป็นการโทรไปคุยกับคุณพีทที่ออกรายการอยู่ในช่องแปดค่ะคุณพีทบอกว่าทำไปเพราะโกรธคุณลุงที่รถของคุณลุงอ่ะไปเบียดรถเขาโกรธที่คุณลุงไม่จอดรถจังหวะตอนรถชน barrier พยายามชะลอแล้วแต่ไม่ทันถ้าคุณลุงจอดรถแล้วลงมาดูรถผมจะไม่เกิดเหตุการณ์นี้แน่นอนแต่คุณลุงไม่ยอมจอดรถตอนนั้นเลยเกิดอารมณ์โมโหแต่ไม่ได้มีเจตนาให้รถชนจนเกิดอุบัติเหตุรุนแรงอย่างในคลิปพีทขอโทษลูกสาวที่ไม่ได้ติดต่อกลับไปเพราะตนยังตกใจไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนเลยหายไปปรึกษากับคุณพ่อก่อนเราบอกกับคุณพ่อว่าอยากไปเยี่ยมคุณลุงคุณป้าเดี๋ยวค่ารักษาพยาบาลค่ารถเราออกให้หมดเลยเราขอดูแลครอบครัวนี้เต็มที่ตนจะไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลแน่นอนส่วนเรื่องการสมัครสอทอตนไม่กังวลมองว่าเป็นคนละส่วนกันถ้าจะมองว่าผมขับรถชนแล้วดูแลประชาชนไม่ได้คงไม่ใช่สุดท้ายก็คือใบขับขี่ของคุณพีทหมดอายุมาสี่ปีแล้วนะคะโดยคุณพีทอ้างว่าเป็นช่วงโควิดแต่อันนี้เลยโควิดมานานมากแล้วนะแล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นวันที่ สิบแปด เมษายนคุณพีทรับทราบ สี่ ข้อกล่าวหาที่สถานีตำรวจค่ะประกอบด้วย หนึ่ง ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัส สอง ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บ สาม ขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยและ สี่ ทำให้เสียทรัพย์ค่ะก่อนจะเดินทางกลับในช่วงที่เดินทางกลับเนี่ยนักข่าวก็เดินตามไปทำข่าวที่สถานีตำรวจด้วยตอนที่คุณพีทกำลังจะก้าวขึ้นรถมีกล้องของนักข่าวสถานีหนึ่งไปกระแทกกับศีรษะของคุณพีทพอดีทำให้คุณพีทหันมาชักสีหน้าแล้วก็ตะคอกใส่นักข่าวว่าใครโดนหัวผมผมเย็บหัวอยู่นะ
พี่ ใครโดนหัวผมอะ หัวผมเย็บอยู่นะ
ต่อมาวันที่ สิบเก้า ค่ะนายกเบี้ยวพร้อมคุณพีทเดินทางมาที่สภ.ลำลูกกาพร้อมด้วยช่อดอกไม้จำนวนสองพวงได้กล่าวสั้นๆว่ามีการประสานกับญาติเรียบร้อยแล้ววันนี้ตั้งใจจะมาขอโทษผู้เสียหายนายกเบี้ยวได้ตะโกนใส่สื่อมวลชนว่าอย่าเบียดสิครับแล้วก็บอกกับคุณการว่าเดี๋ยวน้องพีทจะไปขอโทษคุณลุงคุณป้าเห็นใจผมบ้างผมเหนื่อยแล้วอ่ะขอโทษก่อนแล้วจากนั้นคุณพีทก็คุกเข่าขอโทษตามที่คุณพ่อบอกนะคะก่อนจะออกมาเป็นภาพนี้ค่ะ
เอาบ้าง นะครับ ก็ อันนี้มัดมือชกเกินนะอันนี้มัดมือชกเกิน ก็ขอโทษด้วยนะครับ
สุดท้ายนายกเบี้ยวก็บอกว่าไม่เป็นไรครับวันนี้ไหนๆได้มาเจอแล้วมาเจตนาขอโทษยังไงก็ให้ประชาชนตัดสินใจแล้วกันนอกจากนี้คุณพีทยังให้สัมภาษณ์กับสื่อด้วยว่าทั้งๆที่ผมผิดคนเดียวแต่มันลามไปที่คุณพ่อคุณแม่ผมมันเยอะไปแล้วนะสุดท้ายวันที่ ยี่สิบ ค่ะนายกเบี้ยวแล้วก็คุณพีทเนี่ยเดินทางไปที่โรงพยาบาลพร้อมเงินสด สองแสน บาทนะคะหวังจะมาจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้คุณลุงกับคุณป้าแต่ปรากฏว่าเมื่อมาถึงเนี่ยมีญาติได้จ่ายค่ารักษาพยาบาลให้เรียบร้อยแล้วนะคะโดยตอนแรกคุณพีทตั้งใจจะฝากเงิน สองแสน บาทให้พยาบาลไปให้คุณลุงกับคุณป้าแต่ทางโรงพยาบาลไม่สะดวกก็เลยจำเป็นต้องนำเงิน สองแสน บาทกลับไปก่อนจะเขียนจดหมายเป็นลายมือตัวเองไว้ว่าผมได้เดินทางมาเยี่ยมที่โรงพยาบาลกับคุณพ่อขอให้คุณลุงกับคุณป้าหายไวๆนะครับผมขอโทษกับเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วยวันนี้ผมได้เดินทางมาเยี่ยมแล้วแต่คุณลุงกับคุณป้ายังไม่อนุญาตให้เยี่ยมและผมได้นำเงินมาจ่ายค่ารักษาพยาบาลแต่ได้มีญาติมาจ่ายให้เรียบร้อยแล้ว ผมยินดีที่จะจ่ายค่ารักษาพยาบาลจนคุณลุงหายดีเป็นปกติ และนี่ก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ แต่ใดๆก็ตามจากเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลที่เกิดขึ้นเนี่ยชาวเน็ตไม่ซื้อเลยสักอย่างค่ะชาวเน็ตมองว่าคุณพีทอ่ะไม่มีความจริงใจในการขอโทษเลย ไม่ว่าจะทำอะไรจะพูดอะไรดูเหมือนเป็นคำสั่งจากคุณพ่อหมดเลย ดูเป็นเด็กที่ยังติดพ่อติดแม่อยู่เลยอ่ะคุณพีทให้สัมว่ากังวลเรื่องเลือกตั้ง แต่ถ้าเราอธิบายให้ชาวบ้านเข้าใจว่าเราพร้อมจะเปลี่ยนแปลงเขาก็น่าจะให้โอกาสเราเหมือนกันชาวเน็ตก็เลยถามกลับว่า แล้วตอนคุณยายกับคุณตายกมือไหว้อ่ะทำไมคุณพีทไม่ให้โอกาสคุณลุงคุณป้าบ้างอ่ะแต่ค่ะถึงชาวเน็ตจะไม่ซื้อแต่ชาวธัญบุรีซื้อนะ คือมีสื่อหลาย ๆ เจ้าลงพื้นที่ธัญบุรีค่ะ แล้วก็ไปสอบถามชาวบ้านเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าคิดยังไงจะยังเลือกอยู่ไหม ซึ่งชาวบ้านธัญบุรีก็ตอบเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะ ว่าจะยังเลือกครอบครัวของนายกเบี้ยวอยู่ ไม่สนข่าวด้านลบมองว่าน้องพีชเป็นคนน่ารักและนิสัยดีมากนะ ก็ตามนั้นนะคะ โอเคค่ะ นี่ก็คือเรื่องราวสรุปเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในแฮชแท็กน้องพีชและนายกเบี้ยวนะคะ เรื่องราวของ BMW ที่ขับรถปาดไปปาดมาจนไปทำให้รถกระบะของคุณลุงได้รับอุบัติเหตุจนต้องเข้า icu ค่ะ แล้วทุกคนคิดเห็นกันยังไงบ้างคะ ใครคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาข้างล่างเหมือนเดิมนะ และเหมือนเดิมค่ะ ใครที่ชอบคลิปสรุปดราม่าสรุปแฮชแท็กแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องนี้ไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ ตอนนี้ช่องเนียมเปิดระบบสมาชิกแล้ว ใครชอบคอนเทนต์ของเนียมก็อย่าลืมเข้ามา support กันได้นะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในแฮชแท็กหน้าค่ะ บ๊ายบาย